มีดเล่มล่าสัตว์ที่ไม่ได้เอาไว้ล่าสัตว์ของผม Civivi Baby Banter ตรงคลิปเหน็บจะมี ตัวเขียนไว้ว่า Banter จริงๆมันควรจะเขียนว่า baby banter เนาะ มีดเล่มนี้ขนาดเล็ก เรียกว่าจิ๋วเลยก็ได้ เวลาอยู่ในกำมือเนี่ยผมสามารถกำแล้วก็มิดเลยในหนึ่งฝ่ามือ ระบบเปิดใบมีดจะเป็น thumb stud ตรงนี้จะมี thumb stud เล็กๆอยู่ เราสามารถใช้นิ้วดีดเพื่อเปิดใบได้ บางคนก็จะฟลิกจากด้านหลังด้วยนิ้วชี้หรือนิ้วกลางเนาะ ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสามห้า นิ้ว วัสดุเป็น Nitro V เคลือบผิวมาเป็น Black Stone Wash ลดความแวววาวสะท้อนแสง ด้านหลังจะมีโลโก้ของคนออกแบบก็คือเบน พีเตอร์สัน แล้วก็บอก วัสดุใบมีดก็คือ Nitro V ใบมีดขนาดกำลังกรุบกริบ ทรงของใบมีดเป็น drop point ก็คือมันจะตรงมาแล้วก็โค้งลงไป มี jimping กันลื่นตรงนี้จับได้ถนัดมาก แล้วก็ด้านล่างมี finger choil เอาไว้รับนิ้วมันจะไม่มีคมนะครับเนี่ยจับเห็นเล็กๆอย่างนี้แต่ว่าจับเข้ามือดีมากเลยนะ บวกกับผมติด lanyard เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนส่วนต่อขยายของ handle อะ จับแล้วพอดีมันเป็นมีดเล็กที่จับเข้ามือได้ดีเหมือนเหมือนมีดไซส์กลางเลยนะ อยู่ในฝ่ามืออันเล็กนิดเดียว ระบบล็อกเป็นแบบ liner lock ก็คือมี liner ตัวนี้เนาะคั่นอยู่ กดแล้วก็ปิดงับใบมีดได้เลย แล้วตัวนี้มี detent ดีมาก ดูดใบมีดดูนะ ตอนเรางับลงไปใกล้จะถึงมันก็จะดูด ตึ้งเข้าไปแบบนี้ มีรูร้อย lanyard มาให้เรียบร้อย วัสดุด้ามเป็น จี สิบ ผมเลือกมาตัวนี้เป็น all black เนาะ คลิปเหน็บเป็นแบบ deep carry เวลาเราพกเนี่ยมันก็จะเก็บลงไปมิดชิด จะไม่มีด้ามของมีดโผล่ขึ้นมาเลย สามารถย้ายข้างคลิปเหน็บได้สำหรับคนถนัดซ้ายหรือถนัดขวา แต่ว่ามันจะ เป็นแบบ tip up เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถย้ายไปเป็น tip down ได้ จุดหมุนของมีดเล่มนี้ลืมพูดเป็นเซรามิก ball bearing เนาะเพราะฉะนั้นมันจะ action ดีมาก ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย มันเล็กแค่ไหนดูกลางใบแล้วความยาวรวมจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วเท่านั้นเองวางในฝ่ามือผมเนี่ยเล็กกว่าฝ่ามืออีกนะ แล้วเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันว่ามันหนักเท่าไหร่ น้ำหนักรวมสาย lanyard อยู่ที่ หกสิบจุดหก กรัมเท่านั้นเอง เทียบขนาดกับ Spyderco Dragonfly สอง ขนาดมันพอๆกันเลย ทั้งตอน เก็บใบแล้วก็ตอนกางใบ เป็นมีดไซส์จิ๋วเหมือนกัน วางไว้ในฝ่ามือเนี่ย เท่ากันเลย แล้วก็ergonomic ต่างๆ พอๆกัน